สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมวุฒิวิถีเกษตรอีกเช่นเคยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับพันธุ์ข้าวนะครับผมเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับผมข้าวไร่นะครับผมข้าวเหนียวขาวนะครับผม ก็จะมีพี่ๆหลายท่านนะครับผมสอบถามเข้ามาทางด้านคอมเมนต์นะครับผมว่าพันธุ์ข้าวครับหาซื้อได้ที่ไหนมีที่ไหนบ้างนะครับผมสามารถติดต่อได้ จากช่องทางไหนนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมีพันธุ์ข้าวครับมาแนะนำนะครับผมก็ จะมาแนะนำ สายพันธุ์ข้าวนะครับผมเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะมาแนะนำว่ามีที่ไหนขายบ้างนะครับผมสำหรับพันธุ์ข้าวนะครับผมที่ผมก็จะมีการแบ่งขายด้วยนะครับผมเนี่ยครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็เป็นการ แนะนำพันธุ์ข้าวนะครับผม ให้กับพี่ๆท่านที่สนใจนะครับผมนี่ครับที่ผมนะครับก็จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับผมสำหรับพันธุ์ข้าวนะครับผมเป็นข้าวไร่นะครับผมข้าวเหนียวขาวนะครับผมเนี่ยครับวันนี้ผมก็จะทำการเนี่ยแพ็คส่งนะครับผมให้กับทางพี่ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับผมก็สั่งผมเข้ามานะครับผม ประมาณ30กิโลนะครับผมเนี่ย ที่ผมอันนี้ก็1กระสอบนี่อีก1กระสอบเนี่ย ก็ในคลังของเราก็จะมีเหลืออีกอยู่นะครับผมอันนี้ก็เอาออกมาบางส่วนนะครับมาคัดนะครับผมคัดส่งให้พี่ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับผมสำหรับพันธุ์ข้าวนะครับที่ผมก็จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับผมอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่1นะครับผมเนี่ยส่วนฝั่งขวานะครับผมอันนี้เป็นอีกสายพันธุ์ที่2นะครับผมเนี่ย ก็จะมี ลักษณะที่แตกต่างกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะอธิบายไปทีละสายพันธุ์นะครับผมเดี๋ยวมาดูสายพันธุ์แรกครับผมอันนี้ฝั่งซ้ายครับผมสายพันธุ์ที่1นะครับผมอันนี้เป็นสายพันธุ์ หอมภูพานนะครับผมเป็นข้าวเหนียวนะครับผมข้าวเหนียวขาวสายพันธุ์หอมภูพานนะครับผมอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่เราปลูก ในฤดูกาลที่แล้วนะครับปี67นะครับผม ก็พี่ๆทุกท่านก็สามารถ ย้อนไปดูคลิปได้นะครับผมในช่องได้เลยนะครับผมทั้งคลิปเต็มแล้วก็คลิป short นะครับผมผมก็ได้ทำการอัปเดตอยู่ พอสมควรนะครับสำหรับ การปลูกข้าวในฤดูกาลปีที่แล้วปี67นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์หอมภูพานนะครับผมก็วันนี้ก็จะส่งสายพันธุ์นี้นะครับ30กิโลนะครับผม วันนี้เป็นวันที่13พฤษภาคมนะครับปี68นะครับผม ก็ผมไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับสำหรับปี68นะครับผมเพราะว่าผมก็ประสบอุบัติเหตุอีกแล้วนะครับผมในช่วงต้นปีนะครับก็พักรักษาตัวอยู่นานพอสมควรนะครับแล้วก็ได้ทำการ บวชนะครับผมเพื่อเป็นการ แก้เคล็ดนะครับผมก็เพิ่งจะได้ลาสิกขาบทออกมาเมื่อวานนะครับผมวันนี้ก็เลยมาทำคลิป เลยนะครับผมเป็นวันที่13พฤษภาคมนะครับผมเป็นคลิปแรกเลยนะครับผมสำหรับลงในช่องของเรานะครับสำหรับปีนี้นะครับผมเป็นคลิปแรกของปี68เลยนะครับผมนี่ฮะ เป็นสายพันธุ์ที่1ครับผมนี่ฮะ หอมภูพานนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ยังพอมีเหลือให้นะครับผมก็จะมีเหลือไปถึง สิ้นเดือน มิถุนายนนะครับผม นับจากวันนี้นะครับวันที่ 13 พฤษภานะครับผมไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับผม หลังจากสิ้นเดือนมิถุนายนแล้วนะครับผมก็จะไม่มีแล้วนะครับผมสำหรับพันธุ์ข้าวนะครับผมพี่ๆท่านใดที่ต้องการที่จะทดลองปลูกหรือว่า ปรับเปลี่ยนนะครับ วิธีการทำเกษตรจากมันสำปะหลังนะครับผมปีนี้ก็ค่อนข้างราคาถูกอยากปรับเปลี่ยนมาเป็นการปลูกข้าวไว้รับประทานเองก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเนี่ย ก็เหลืออยู่ประมาณ เยอะอยู่พอสมควรครับ แต่ หลังจากสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับผมไม่มีแล้วนะครับผมย้ำนะครับ หลังจากสิ้นเดือนมิถุนายนไม่มีแล้วนะครับผมก็เหลือเวลาอยู่ประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเนี่ยครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่1ครับหอมภูพานนะครับผมส่วนเรื่องราคานะครับผมก็สอบถามเข้ามา ทักถามเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเริ่มต้นขายที่อยู่ที่กิโลกรัมละ 30 บาทนะครับผมถ้าซื้อจำนวนเยอะนะครับผมก็สามารถลดราคาให้ได้นะครับผมราคานี้นะครับผมยังไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อประมาณ20-30 กิโลนี้ผมก็คิดราคารวมส่งให้ได้นะครับผมกิโลกรัมละ 30 บาทนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวเหนียวหอมภูพานนะครับผมเป็นข้าวเหนียวขาวนะครับ เป็นข้าวไร่นะครับผมไม่ใช่ข้าวนานะครับผมเป็นข้าวไร่นะครับผมเดี๋ยวมาดูอีก หนึ่งสายพันธุ์นะครับผมอันนี้ สายพันธุ์แรกนะครับ เป็นสายพันธุ์หอมภูพานฝั่งซ้ายเดี๋ยวมาดูฝั่งขวาครับอีกหนึ่งสายพันธุ์สายพันธุ์ที่2ครับผมสายพันธุ์นี้ จะเป็นสายพันธุ์ชื่อว่าซิลเกี้ยงนะครับผมเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ เป็นข้าวเหนียวเหมือนกันนะครับผมข้าวเหนียวขาวเหมือนกันนะครับ เป็นข้าวไร่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับ เป็นข้าวเหนียวขาว เป็นข้าวไร่ทั้งคู่เลยนะครับ สามารถปลูกได้ ในทุกที่นะครับผมในพื้นที่บนภูเขาก็ยังปลูกได้นะครับผมเนี่ยสำหรับข้าวไร่นะครับผมก็ เป็นข้าวที่จะเจาะจงเฉพาะปลูกในไร่เลยนะครับผมในที่ไร่เลยครับที่แบบเป็นเนินเขาอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถปลูกแล้วก็เห็นผลผลิตได้นะครับผมเนี่ย ส่วนสายพันธุ์นี้นะครับผมก็จะค่อนข้างมีราคาที่จะแพงกว่าสายพันธุ์หอมภูพานนะครับผมเพราะว่า ลักษณะนะครับผม เมล็ดเขาแตกต่างกันนะครับผมก็จะ ราคาก็จะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับผม ก็แตกต่างกันอยู่ไม่มากครับผมอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 5 บาทนะครับผม แตกต่างกัน 5 บาทนะครับต่อกิโลกรัมนะครับผม พันธุ์หอมภูพานนะครับผมกิโลกรัมละ 30 บาทนะครับผมส่วนซิลเกี้ยงนะครับผมก็จะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 35 บาทนะครับผมอันนี้เป็น ราคาเริ่มต้นนะครับผมยังไม่รวมราคาจัดส่งนะครับ ส่วน พี่ๆท่านใดที่สั่งเยอะนะครับผมก็สามารถลดราคาให้ได้อีกครับแล้วก็คิดเป็นราคารวมส่งให้ได้ครับผมก็พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อไว้ให้แล้วก็ ID Line ไว้ให้นะครับผมย้ำนะครับผมเหลือเวลาอยู่ประมาณเดือนครึ่งนะครับหลังจากวันนี้นะครับวันที่13พฤษภาคม68ครับไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายน68นะครับผมแล้วก็จะไม่มีแล้วนะครับผมเมื่อถึงเวลา สิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ ข้าวหมดแล้วนะครับผมไม่มีแล้วนะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็รีบสอบถามเข้ามาในช่วงนี้นะครับผมก็ยังมี ให้นะครับผม ทยอยส่งเรื่อยๆครับผมวันนี้ก็จะส่ง30กิโลครับผมไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ฝนกำลังมาครับเดี๋ยวจะได้ยินเสียงฝนปล่อยๆก็ คงไม่เป็นไรนะครับผมโอเคฮะนี่ครับเดี๋ยวมาดูลักษณะ เมล็ดพันธุ์ครับผมสองสายพันธุ์นะครับมีความแตกต่างกันนะครับผม จะให้ดูกันใกล้ๆนะ ดูใกล้ๆเพื่อเปรียบเทียบนะครับผมเดี๋ยว ต้องเอา ลงมาก่อนครับ ให้อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมนี่ครับลักษณะ ข้าวทั้งสองสายพันธุ์จะมีความแตกต่างกันนะครับผมเริ่มจากฝั่งซ้ายครับ สายพันธุ์หอมภูพานนะครับผมเมล็ดเขาจะเล็กนะครับผมเล็กกว่าสายพันธุ์ซิวเกี้ยงฝั่งขวานะครับผมแต่เล็กกว่าแต่ยาวกว่านะครับผมเนี่ยครับ เมล็ดเล็กแต่ยาวกว่านะครับผมส่วนฝั่งขวานะครับซิวเกี้ยง เมล็ดจะใหญ่กว่านะครับแต่สั้นกว่านะครับผมเนี่ยลักษณะเมล็ดแตกต่างกันนะครับผม สำหรับฤดูกาลนี้เราก็จะปลูกทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับผมเนี่ยฤดูกาลปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วนะครับเราปลูกแค่สายพันธุ์หอมภูพานนะครับปีนี้เราจะปลูกสายพันธุ์นี้เพิ่มเข้าไปนะครับ จะปลูกทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับแล้วก็ฤดูกาลหน้านะครับ ผมก็จะหาสายพันธุ์เข้ามาเพิ่มอีกนะครับเป็น3สายพันธุ์นะครับผม สาเหตุที่เราหาสายพันธุ์มาปลูกเพิ่มนะครับเพื่อเป็นการนะครับผมลดนะครับไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับเชื้อโรคเชื้อราในดินนะครับผมเนี่ยถ้าเราปลูกย้ำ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 สายพันธุ์เดิมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเสี่ยงนะครับเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายนะครับผมเนี่ยครับผมก็เลยหาสายพันธุ์มาเพิ่มนะครับผมเนี่ย ก็ ฤดูกาลนี้เราก็จะปลูกทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับผมครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมเนี่ยความแตกต่างก็อย่างที่บอกครับ หอมภูพานเมล็ด ยาวนะครับแต่เล็กกว่านะครับผมซิวเกี้ยงนะครับเมล็ดใหญ่แต่สั้นกว่านะครับผมลักษณะที่ แตกต่างกันนะครับผมซิวเกี้ยงเนี่ยลักษณะสายพันธุ์เหมือนข้าวบนดอยนะครับที่ เหมือนข้าวปลูกบนดอยครับผมเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับพันธุ์ข้าว ไร่นะครับผมทั้งสองสายพันธุ์นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับผม ครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจพันธุ์ข้าวนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมก็ผลมาแล้วครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็ ฝากไว้แค่นี้ครับผมคลิปแรกครับผมของปีครับเนี่ยครับทรงผม <laughs> พอดีเพิ่งลาสิกขามานะครับผมก็ ฝากด้วยครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะทำคลิปแล้วก็อัปเดตลงเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ครับผม ก็ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ